บทที่ 8 พระวิมละเถระ ภิกษุสหายสนิทพระยสะ อดีตชาติ ประวัติในอดีตชาติของพระเถระนี้ไม่มีปรากฏในคัมภีร์ แต่ก็พอจะอนุมานได้ว่าท่านจะต้องพบพระพุทธเจ้า และตั้งจิตปรารถนาที่จะเป็นพระมหาสาวก และบรรลุอริยธรรม เช่นเดียวกับพระสาวกรูปอื่นๆและแม้ว่าจะมีคาถาของพระวิมละเถระปรากฏในคัมภีร์เถรคาถา แต่ก็เป็นพระวิมละอีกรูปหนึ่ง เป็นชาวกรุงราชคฤห์มิใช่พระวิมละที่เป็นสหายของท่านพระยสะ ซึ่งเป็นชาวกรุงพาราณสี อดีตชาติของพระเถระนี้และเพื่อนๆมีอยู่ในคราวช่วยกันบำรุงประโยชน์เก็บศพไร้ญาติไปเผา ทำให้ได้อสุภสัญญา อันเป็นเหตุปัจจัยให้บรรลุธรรมได้ ในสมัยพระพุทธเจ้าโคตมะของพวกเรา ชาติสุดท้ายฟังธรรม บรรลุธรรมจักษุ ออกบวช สมัยพระพุทธเจ้าโคตมะของพวกเราพระเถระนี้เกิดในตระกูลเศรษฐีเก่าแก่ในพระนครพาราณสี เจริญวัยแล้วได้เป็นสหายสนิทกับพระยสกุลบุตร วันหนึ่ง ท่านและเพื่อนอีก3 คน คือสุภาหุหนึ่ง ปุณชิหนึ่ง ขวัมปติหนึ่ง ทราบข่าวว่ายสกุลบุตรผู้เป็นสหายรักปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสายะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต แล้วก็ปรึกษากันว่า พระธรรมวินัยและบรรพชาที่ยสกุลบุตรปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสายะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตแล้วนั้น คงไม่ต่ำทรามแน่นอน จึงพากันเข้าไปหาท่านพระยสะในป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน อภิวาทแล้วยืนอยู่ แล้วแจ้งความประสงค์ที่จะออกบวช พระยสะพาสหายคฤหัสถ์ทั้งสี่ เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมแล้วนั่งกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า สหายคฤหัสถ์ของข้าพระองค์สี่คนนี้ ชื่อวิมละสุภาหุ ปุณชิ ขวัมปติ เป็นบุตรของสกุลเศรษฐีเก่าแก่สืบๆกันมา ในพระนครพาราณสี ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดประทานโอวาทสั่งสอน สหายของข้าพระองค์เหล่านี้ด้วยเถิด พระพุทธเจ้าทรงแสดงอนุปุพพิกถาแก่พวกเขา คือทรงแสดงทานกถา ศีลกถา สัคคกถา โทษความต่ำทราม ความเศร้าหมองของกามทั้งหลาย และอานิสงส์ในการออกจากกาม ครั้นทรงทราบว่า พวกเขามีจิตสงบ มีจิตอ่อนมีจิตปลอดจากนิวรณ์มีจิตเบิกบานมีจิตผ่องใส แล้วจึงทรงประกาศพระธรรมเทศนา ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เอง คือทุกขสมุทัยนิโรธมรรค ดวงตาเห็นธรรมปราศจากธุลีปราศจากมลทินว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลมีความดับเป็นธรรมดา ได้เกิดแก่พวกเขาณที่นั่งนั้นแล ดุจผ้าที่สะอาดปราศจากมลทิน ควรได้รับน้ำย้อมเป็นอย่างดีฉะนั้น พวกเขาได้เห็นธรรมแล้วได้บรรลุธรรมแล้วได้รู้ธรรมแจ่มแจ้งแล้ว มีธรรมอันหยั่งลงแล้ว ข้ามความสงสัยถึงความเป็นผู้แกล้วกล้า ไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสอนของพระศาสดา พวกเขาได้กราบทูลขอบวชว่า พระพุทธเจ้าข้า ขอพวกข้าพระองค์พึงได้บรรพชา พึงได้อุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่าพวกเธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้วพวกเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดทุกข์โดยชอบเถิด พระวาจานั้นได้เป็นอุปสมบทของท่านผู้มีอายุเหล่านั้น ต่อมาพระพุทธเจ้าทรงประทานโอวาทสั่งสอนธรรมแก่ภิกษุเหล่านั้น อย่างต่อเนื่อง จิตของภิกษุเหล่านั้นก็พ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ยึดมั่นแล้ว อธิบายอนุปุพพิกถาห้า อนุปุพพิกถาคือธรรมเทศนาที่แสดงเนื้อความลุ่มลึกลงไปโดยลำดับ เพื่อขัดเกลาอัธยาศัยของผู้ฟังให้ประณีตขึ้นไปเป็นชั้นๆ จนพร้อมที่จะทำความเข้าใจในธรรมส่วนปรมัตถ์ 1. ทานกถาพรรณนาเรื่องทาน 2. ศีลกถาพรรณนาเรื่องศีล 3. สัคคกถาพรรณนาเรื่องสวรรค์ 4. กามาทีนวกถาพรรณนาเรื่องโทษของกาม 5. เนกขัมมานิสังสกถา พรรณนาอานิสงส์แห่งการออกจากกาม ทานกถาถ้อยคำเกี่ยวกับคุณของทานการให้ ทานกถาได้แก่คำพูดประกอบด้วยคุณของทาน เช่น ทานเป็นเหตุแห่งความสุขทั้งหลายเป็นมูลเบื้องต้น แห่งสมบัติทั้งหลายเช่นมนุษย์สมบัติเป็นที่ตั้งอาศัยของโภคะทั้งหลาย ของกินของใช้ เป็นที่ต้านทานกิเลส เช่นมัจฉริยะเป็นที่เร้น เป็นทางดำเนิน เป็นที่ไปในเบื้องหน้าของคนผู้เดินไปในที่ปราศจากความสม่ำเสมอ ที่จะเหมือนกับทานในโลกนี้ และในโลกหน้าไม่มี ทานนี้เป็นเหมือนสิงหาด อันสำเร็จด้วยรัตนะ เป็นเหมือนมหาปฐพี เพราะเป็นที่ประดิษฐาน ผู้ให้ทานไว้เพื่อก้าวไปในกุศลที่สูงขึ้น ทานเป็นอารมณ์ เป็นเหมือนกับเชือกสำหรับยึดเหนี่ยว ทานเป็นนาวาเพราะรื้อถอนซึ่งทุกข์ ทาน ทำให้เป็นผู้กล้าเหมือนเข้าสู่สงคราม ทานเป็นเหมือนนครที่จัดสร้างดีแล้วสามารถต้านทานภัยได้ ผู้ให้ทานเป็นเหมือนดอกบัว เพราะไม่มีมลทินเช่น ความตระหนี่เป็นต้นติด ทานเป็นเหมือนไฟเพราะเผาผลาญมลทินหรือความตระหนี่เป็นต้น ผู้ให้ทานเป็นเหมือนอสรพิษเพราะคนพาลเข้าใกล้ได้ยาก ผู้ให้ทานเป็นเหมือนสีหะราชสีห์เพราะไม่มีความหวาดหวั่นเป็นเหมือนช้างเพราะมีกำลังศรัทธามาก เป็นเหมือนโคผู้ตัวเผือกซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นมงคลยิ่ง เป็นเหมือนพญาม้าวลาหกเพราะมีคุณสมบัติวิ่งเร็ว ทำให้ถึงแดนเกษมเร็ว ทานนี้เป็นทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และผู้เป็นพุทธะทั้งหลายดำเนินมา ทานเป็นพุทธวงศ์ประเพณีของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ดังมีคำพรรณนาถึงครั้งยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ว่า เราเมื่อบำเพ็ญบารมี10 ทัศได้ปฏิบัติมหายานมากมาย คือมหายานครั้งเป็นเวลามพราม มหายานครั้งเป็นมหาโควินทพราม มหายานครั้งเป็นพระเจ้ามหาสุทัศนะ มหายานครั้งเป็นพระเจ้าเวสสันดร เมื่อเราเป็นกระต่ายได้ยอมหมอบตนลงในกองไฟที่ลุกโชน เอาใจยาจกผู้มาถึงแล้วทั้งหลาย จริงอยู่ทานย่อมให้ ถึงสมบัติของท้าวสักกะ สมบัติของมารสมบัติของพรหมสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิยอมให้ สาวกบารมีญาณปัจเจกโพธิญาณอภิสัมโพธิญาณในโลก อธิบายศีลกถาถ้อยคำเกี่ยวกับคุณของศีล เมื่อบุคคลให้ทานได้ก็ย่อมจะสามารถสมาทานศีลได้ จึงตรัสศีลกถาต่อจากทานเพราะทานเป็นการบริจาคสิ่งของอันเป็นของของตนด้วยอัธยาศัยเกื้อกูล หรืออัธยาศัยที่จะบูชาในทักขิไณยบุคคล ทั้งหลาย ผู้ให้ทานด้วยอัธยาศัยเช่นนี้ย่อมไม่ฆ่าสัตว์หรือไม่ลักขโมยของของคนอื่น อีกอย่างหนึ่ง ตรัสทานไว้แต่ต้นเพราะเป็นสัพพสาธารณะ เป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ เป็นความประพฤติในคนหมู่มาก เพราะกระทำได้ง่าย และเพราะเป็นอุบายที่จะประดิษฐานศีลขึ้นได้ ด้วยว่าผู้มีการบริจาคโดยปกติ ย่อมจะสมาทานศีลได้โดยง่ายทีเดียว เพราะเมื่อไม่ยึดติดในวัตถุที่หวงแหน ก็ย่อมตั้งอยู่ในศีลได้ เพราะศีลก็เพื่ออนุเคราะห์ผู้อื่น สัตว์อื่น และความมีศีลจะช่วยชำระให้ทานบริสุทธิ์ได้ทั้งฝ่ายผู้ให้ ทายก และผู้รับปฏิคาหก ทานเป็นเหตุให้ได้โภคสมบัติ และยศสมบัติ ส่วนศีลเป็นเหตุให้ได้ ภพสมบัติ การเกิดในสุคติภพ ศีลกถาได้แก่ถ้อยคำเกี่ยวกับคุณแห่งศีลเป็นต้นว่า ศีลเป็นที่อาศัยเป็นที่ตั้ง เป็นอารมณ์เป็นที่ต้านทานเป็นที่เร้น เป็นทางไป เป็นที่ไปในเบื้องหน้า ศีลนี้ก็เป็นพุทธวงศ์ ผู้เป็นพุทธะทั้งหลายต่างประพฤติศีล พระพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญศีลไว้ หลายอัตภาพเช่น การที่ทรงเป็นพญาสังฆปาลนาคราช เป็นพญาภูริทัตตนาคราช และพญาช้างศีลวราชเป็นต้น เครื่องประดับที่เสมอกับเครื่องประดับคือศีลไม่มี ไม่มีดอกไม้ใดส่งกลิ่นหอมได้เท่ากลิ่นศีล แม้เหล่าเทพก็มองดูผู้มีศีลด้วยสายตารักใคร่ ไม่อิ่มที่จะสูดดมกลิ่นศีลดังนี้เป็นต้นอธิบายสักขกถาถ้อยคำเกี่ยวกับคุณของสวรรค์ ตรัสสวรรค์ต่อจากศีลก็เพราะสวรรค์นี้ย่อมได้ด้วยศีล คุณของสวรรค์มีเป็นต้นว่า ชื่อว่าสวรรค์นี้น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ ในสวรรค์มีการเล่นอยู่เป็นนิจ มีสมบัติอยู่เป็นนิจ เทวดาชั้นจตุมหาราชิกา ได้ทิพยสุขทิพยสมบัติตลอด9 ล้านปี ของมนุษย์ เทวดาชั้นดาวดึงส์ได้ทิพยสุขทิพสมบัติตลอด3 โกฏ6 ล้านปี ก็พระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่พอที่จะตรัสถึงสวรรค์สมบัติให้หมดสิ้นได้ อธิบายกามาทีวนกถาถ้อยคำเกี่ยวกับโทษของกาม ครั้นทรงประเล้าประโลมด้วยสวรรค์แล้ว ก็ตรัสโทษความต่ำทรามและความเศร้าหมองของกามทั้งหลายเป็นต้นว่า กามทั้งหลายมีความสุขน้อย มีทุกข์มากมีความคับแค้นมากกามนี้มีแต่โทษมากมาย คือทรงแสดงว่า แม้สวรรค์จะสุขน่ารื่นรมปานใด ก็ยังไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ไม่ควรมีฉันทราคะความกำหนัดพอใจ อยู่ในสวรรค์ ทรงทำเหมือนบุคคลตกแต่งช้างแล้วตัดงวงช้างนั่นเสีย อาทีนวะแปลว่าโทษ ได้แก่ภาวะที่กาม วัตถุกามคือรูปเสียงกลิ่นรสและโผฏฐัพพะ กิเลสกามคือตัณหา ไม่เที่ยงมีสุขน้อยนี้เป็นโทษของกาม อีกอย่างหนึ่งสิ่งใดย่อมถึงคือเป็นไปเพื่อความน่าสงสาร เหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าอาทีนวะ ซึ่งมีผู้พิจารณาแล้วย่อมเห็นโทษตามความเป็นจริง กามเป็นโอการะแปลว่าความลามกคือของเลวเพราะเป็นธรรมที่คนไม่ประเสริฐทั้งหลายเสพ ผู้ประเสริฐไม่เสพ กามเป็นสังกิเลสแปลว่าความเศร้าหมองสัตว์ทั้งหลายเศร้าหมองเดือดร้อน เพราะถูกกามเบียดเบียน กามทั้งหลายเป็นของเลวเป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชนไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์อธิบายเนกขัมมานิสังสกถาถ้อยคำที่เกี่ยวกับอานิสงส์การออกจากกาม ครั้นทรงคุกคามกามด้วยโทษแล้ว ทรงประกาศอานิสงส์ในเนกขัมมะ การออกจากกามในที่นี้ทรงหมายถึงการบรรพชา ซึ่งเป็นปฏิปักษ์ต่อกามทั้งหลาย ก็โทษในกามทั้งหลายมีประมาณเท่าใด อานิสงส์ในเนกขัมมะก็มีประมาณเท่านั้น อานิสงส์การออกจากกามก็คืออานิสงส์ของการออกบวชนั่นแหละ มีเป็นอันมากเช่นไม่คับแคบ ไม่เศร้าหมองออกจากกามทั้งหลาย ออกจากกามสัญญาทั้งหลาย ออกจากกามวิตกทั้งหลายเป็นต้น ทรงยกย่องสรรเสริญคุณของการบรรพชา ทั้งการออกบวชและการเจริญกุศลธรรมทั้งหลายเช่น ฌานและนิพพานเป็นต้น โทษของกามและอานิสงส์ของการออกจากกามจัดเป็นมรรค ตรัสต่อจากสวรรค์เพื่อจะทรงแสดงว่าสวรรค์นี้นั้นเศร้าหมองไปด้วยกิเลสมีราคะเป็นต้น แต่อริยมรรคไม่เศร้าหมองโดยประการทั้งปวงอธิบายสามุกกังสิกาธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เอง อริยสัจสี่ท่านเรียกว่าสามุกกังสิกา เพราะ พระพุทธเจ้าทรงรู้แล้วยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เอง เป็นธรรมที่จะทรงแสดงเมื่อรู้ว่า ผู้ฟังมีจิตใจควรแก่การงานแล้ว คือผู้ฟังมีศรัทธา ไม่มีทิฏฐิมานะและปราศจากนิวรณ์ จิตใจที่ควรแก่การงานนั้นท่านเปรียบเหมือนผ้าสะอาดควรแก่การย้อมเป็นสีต่างๆคือจิตเปรียบเหมือนผ้า ความที่จิตเศร้าหมองด้วยกิเลสเปรียบเหมือนผ้าไม่สะอาด มีมลทิน อนุปุพพิกถาเปรียบเหมือนศิลา สำหรับซัก ศรัทธาเปรียบเหมือนน้ำ การใช้ยางเหนียวคือศรัทธาให้ชุ่มแล้วแล้วเล่าเล่า แล้วมีวิธีการใช้สติสมาธิและปัญญา ทำโทษทั้งหลายให้หย่อนลง เริ่มความเพียรในการชำระจิตให้บริสุทธิ์ เปรียบเหมือนอาการที่ใช้น้ำทำให้ชุ่มแล้วชุ่มเล่าขยำส่วนที่เป็นมลทินด้วยดินเค็มโคไมขี้เถ้าน้ำด่างแล้วซักผ้า การข่มกิเลสด้วยวิริยารัมภะ การปรารภความเพียร เปรียบเหมือนความปราศจากมลทินของผ้าด้วยความพยายามนั้น อริยมรรคเปรียบเหมือนเครื่องย้อม การฝึกจิต มีกิเลสอันข่มได้แล้วให้ผ่องแผ้วด้วยมรรค เปรียบเหมือนผ้าที่บริสุทธิ์เป็นของผุดพองด้วยเครื่องย้อมนั้นอธิบายคุณสมบัติของพระโสดาบัน เมื่อสหายสี่คนของพระยสะบรรลุธรรมจักษุแล้ว ท่านได้บรรยายคุณลักษณะของผู้บรรลุธรรมจักษุ หมายถึงบรรลุโสดาปัตติผลไว้ดังนี้ 1. มีธรรมอันหยั่งลงแล้ว คือถึงพระนิพพานแล้ว 2. ข้ามความสงสัยได้แล้ว คือละวิจิกิจฉาได้แล้ว 3. ปราศจากถ้อยคำแสดงความสงสัย คือมีปัญญาจักษุเห็นสิ่งต่างๆชัดเจน ก็ย่อมไม่เกิดคำถามที่เกิดจากอวิชชา 4. ถึงความเป็นผู้แกล้วกล้าไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสอนของพระศาสดา คือมีความเชื่อมั่นในความจริงเพราะมีญาณความรู้ความเข้าใจกฎธรรมดาแห่งเหตุและผล ได้พิสูจน์จนเห็นประจักษ์ตามที่ทรงสอนแล้ว ความรู้ความเห็นของท่านจึงไม่ได้ขึ้นกับคำของใครใครของใครใครของใครใคร